พาหุงสหัสมาภินิมมิทัต ตาสวะอุนทันตังคีเมขรังอิทิอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมาพิยุชิตาสัพพรัตติงโคลัมปนาลวะกมะขมะทัตทยักขังคันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิลิงคชวรังอติมัตตภูตังทาวัคคิจักกะมาสนีวสุธารุนันตังเมตตาภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตตคักขมติหัตถสิทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริคะมาลวันตังอิทธิพิสังขตมโนชุชิตมามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกัตถามุทารังอิวะคัพพินียา จินจายทุตถวจนัง ชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเทระภุชเคนะธรรมปยันโต อิ ทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิ ทิภุชะเคนะสุทัตถหัตทังพลัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธาชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทิหิตาวานาเนกวิวาทานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนางปูเรตวะปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตามังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานะนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทธังพรหมจาริสุปทักขินางกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินางปทักขินางมโนกัมมังปณีทีเตปทักขินาปทิทักขินานิกตวาลพันตเทปทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต